เอาละครับไป
ตัวนี้เลย
ผม kick down นะ
คันเร่งร้อยเลยครับ
นี่คันเร่งร้อยแล้วครับจมเลยครับจมแล้วครับสี่สิบครับห้าสิบ
สิบฟุตสามจุดเก้า
หกสิบครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่ด้วย อ่าโอเคยกคันเร่งเลยครับ
โอเค
อ่าหกสิบฟุตก็
โอ้
รถที่วิ่งอยู่สามจุดเก้าใช่ไหมครับ
เฮ้ยเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับคุณก็จะได้กล่องคันเร่งไฟฟ้าแบบนี้ไปและมันจะแรงและมันจะขับดีขึ้นจริงๆไหมครับน้องโอ
จริงครับผม
จริงเหรอครับ
การันตีเลยครับ
การันตีเลยนะ
ครับผม
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าครับ Xtreme Pro ครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง
X
evo เลยครับ
ติดตั้งยากไหมนานไหม
ติดตั้งง่ายมากครับ ห้านาทีเสร็จครับ
ห้านาทีเสร็จโอเคครับมาดูกันดีกว่าว่าติดตั้งได้ง่ายจริงหรือไม่ครับไป
ครับ
ฮะเสร็จแล้ว เดี๋ยว ถือกล้องถ่ายไม่เกินสามสิบวินาที เสร็จแล้ว จริงเหรอครับ แล้วมันใส่กับรถทุกรุ่นได้มีตรงรุ่นของมัน
ใช่ครับ มีปลั๊กตรงรุ่นทุกรุ่นเลยครับ
เหรอไม่ต้องไปตัดเจาะไม่ต้องอะไรเลยนะ
ใช่ครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลยปลั๊กตรงรุ่นเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเร็วไปเปล่า อันนี้คุณผู้ชมผมพูดตรงๆนะอันนี้ผมถือกล้องถ่ายเองนะ ผมกด record ไม่เกินสามสิบวิอ่ะ พวกบอกเสร็จแล้วพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันง่ายไปเปล่ามันง่ายไปเปล่าอันนี้ต้องบอกครับว่าตัวนี้เป็นอ่า Toyota Altis ปี
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็เรียกว่าเป็นโฉมใหม่ของ Altis อยู่ ก็คือแต่ละรุ่นนี้ก็มีหมดใช่ไหมโอ
มี
มีมีครบ
มีครบทุกรุ่นครับในประเทศไทย
มีครบทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าเป็นกระบะก็มี
กระบะก็มีครบเลยครับ
มีครบเลย
แล้วก็พวกรถยุโรปก็มีครับเบนซ์ บี เอ็ม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เบนซ์ บี เอ็มก็มี
ใส่ได้ครับผม
ราคาเดียวกันเปล่า
ราคาเดียวกันเลยครับ
เดี๋ยวนะเบนซ์ก็พันเก้าเก้าสิบ
ใช่ครับ
โตโยต้าก็พันเก้าเก้าสิบ
ใช่ครับ
อีซูซุก็พันเก้าเก้าสิบ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหราคาเดียวครับโอ้โหสุดยอดเลยอะ ไอ้กล่องคันเร่งไฟฟ้านี้เราสั่งผ่านการมือถือได้เลย
ใช่ครับ ผ่านผ่านแอปพลิเคชันครับ
แอป แอปได้เลยเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปดู
ครับ ได้ทั้ง iPhone และ Android ครับผม
เดี๋ยวเราก็ไป connect กับตัวกล่องนั้นอันนี้คือแค่แอปพลิเคชันแอปนี่เราก็ดูได้เยอะแยะเลย
ใช่ ใช่
นะครับอันนี้คืออะไรบ้างเนี่ย Standard Modify Truck อะไรคืออะไร
ใช่ อ่า ก็คือ standard นะครับ จะเหมาะสำหรับรถที่เป็น standard คือรถที่ไม่ได้ modify มารถเดิม
รถเดิม
ใช่ ถูกต้อง
รถเดิมเครื่องเดิม
รถเดิมใช่
อ่ามี
ก็จะมี
Inverted ร่วนมีหมดเลยอ่าดีเซล
อ่าเป็นมี เอ ไอ สำหรับดีเซลครับ
อ่ะฮะ
แล้วก็ เอ ไอ สำหรับเบนซิน
อ่ะอย่างพี่เป็นเบนซินก็อันนี้
อ่าใช่
อ่ะฮะ
ครับผม แล้วก็มีโหมดสปอร์ตครับ
อือฮึ
ตัวนี้ก็จะเพิ่มได้เป็น
อือฮึ
อ่าสองร้อยห้าสิบระดับเลยครับ
อือหือ ยิบ
ก็เป็นโหมดบุคคล
อ่า
โหมด Eco ครับ
อือฮึ
โหมด Booster ก็ สองร้อยห้าสิบ ระดับ
อือหือ
Eco ก็ สองร้อยห้าสิบ ระดับครับ
อือฮึ
Comfort
อืม
สองร้อยห้าสิบ ระดับครับอันนี้จะเป็นล็อกรอบ
อืม
อาร์ พี เอ็ม ครับ
อื
มีกันลื่น
ม อืม slipper slippery
ครับผม ใช่ ครับ
อ่าก็
ต่อไปก็เป็นรถ อ่า เป็นโหมดสำหรับรถแต่งโดยเฉพาะเลย รถ Modify รถ รีแมพ อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อรีแมพ มาก็ทำได้เลย
ใช่ครับ ใช้โหมดนี้จะ
เข้าไปที่ modify
smooth มาก ส อ่าสำหรับรถที่
เออ
รีแมพ มา
อ่าฮะ
เยอะๆอย่างเงี้ยครับ แล้วขับในชีวิตประจำวันไม่ได้อะเราจะใช้โหมดเนี่ยช่วยให้มันขับง่ายขึ้นครับ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
ครับ ก็จะมี เอ ไอ สำหรับ Modify
อ่าฮะ
ครับผม อ่า เป็นสปอร์ตเราก็มีให้ครับ Comfort
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับ อ่า โหมดบุคคลมีให้ สองร้อยห้าสิบ ระดับเหมือนกันครับ มีโหมด Race เนี่ยครับ
ฮะ
โหมดนี้ลงสนามได้เลยครับแรงมากจริงครับ
จริงดิ ลงสนามได้เลย
ใช่ครับ
เฮ้ยอย่างนี้ต้องไปลองในสนามซะแล้ว
อ่า โอเค
อ่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถแล้วครับน้องโอว่าไงต่อ
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อตัวแอปพลิเคชันกับตัวกล่องนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวผมกด Connect
connect ปึ้ง
อ่านะ อ่า ตัว
ครับ
อ่า ที่ตัวรีโมทจะให้กดยืนยันหนึ่งครั้งอ่ะลองกดหนึ่งครั้ง
อันนี้ใช่ไหม กดเลยนะ
ครับ
ตึ๊ก
อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
เชื่อมกันแล้วครับ
แค่เนี้ย
ครับ
เดี๋ยวง่ายไปปะเฮ้ยแล้วมันเร็วไปทุกอย่างเลยนะไปเลยนะแค่นี้พี่วิ่งได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้คือ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิด
อ่ะเดี๋ยวค่าค่ามันอยู่เท่าไหร่
อ่า
ตอนนี้
เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นเดิมๆก่อนก็ได้อ่าอันนี้ก็คือปิดกล่องครับ
อ่ะเดิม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  อันนี้คือปิดแล้วนะ
ใช่ครับ
ปิดแล้วนะ
ครับ
แล้วพี่วิ่งลองเล่นดู
ครับ
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นปกติของมันอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่อะไรยังไงเฮ้ยมันขึ้นโชว์ด้วยเหรอ
อันนี้เป็นความเร็วครับ ขึ้นความเร็ว
อันนี้เหรอเฮ้ยสามสิบสี่สิบเอ้ย
อันนี้ อ่า เดี๋ยวพี่ป๊อปลองเหยียบดู
เหรออ่าเหยียบเหยียบ
มาแล้ว
เฮ้ย
อันนี้เป็น
เฮ้ย
เอ ไอ สำหรับเบนซินครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
คือคือเขาจะคำนวณให้เราเสร็จสรรพ
ใช่ครับ
ขออนุญาตเลี้ยวซ้ายตอนนี้ติดไฟแดงเลี้ยวได้เลยหรือเปล่า
ใช่ ครับ ครับ
เอ ไอ เนี่ยคือตั้งไว้ว่าอยู่ที่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ขับเร็วขับช้ามันประมวลผลให้เราเอง
ใช่
อ่านี้ผมขับปกติตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่สิบอ่าเดี๋ยวผมลองดูอ่า เอ ไอ ก็ยังมีมีรู้สึกว่าอ่าโอเคให้ประมวลก่อนประมวลก่อนนะอารมณ์แบบประมวลก่อนนิดนึงนะครับ
ครับ เอ่อ เอ ไอ นี้จะออกแบบมาให้ช่วงหัวเนี่ย smooth ครับไม่ ไม่กระชาก
อืมไม่ได้กระชากนุ่มนวลไปเรื่อยๆอ่ะไปลองสปอร์ต
ครับ สปอร์ตเราปรับได้สองร้อยห้าสิบ
ปรับยัง
ระดับ เดี๋ยวผมปรับให้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวร้อยห้าสิบเลยเหรอ
ครับ
อ่ะโอเค
อาจจะได้
อ่ะนี่สปอร์ตนะครับอ่ามาเร็วขึ้น
เร็วขึ้นครับ
มาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้น
feel การขับก็จะสนุกกว่าเดิม
อ่ามันเริ่มรู้สึกกดแล้วมามามากขึ้นต้องบอกงี้ไอ้เรื่องคันเร่งอ่ะก็คือแค่รอมันอ่ะคือในวิหนึ่งสองวิสามวิอ่ะเอาง่ายๆนะครับมันก็ประมาณอย่างนั้นนะที่พี่รู้สึกอ่ะนะอย่างรถเดิมแบบพี่ใช้อ่ะส่วนใหญ่อ่ะเวลาพี่กด kick down อ่ะมันก็จะหน่วงนิดนึง
ใช่
หนึ่งสองสามแล้วมันค่อยมาอันนี้อาจจะแบบเร็วขึ้นตอบสนองได้เร็วขึ้นนะครับตอบสนองได้เร็วขึ้นอันนี้ยอมรับคือตอนแรกอ่ะเอาตรงๆนะผมอ่ะไม่ได้ติดกล่องคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็เคย
เร็วขึ้น ใช่
คือคือขับรถทดสอบอะมันก็จะมีมาของมันอะไรเงี้ยในกับเก้าระดับของเขาปกติ
ครับ
แต่อันเนี้ยพอมามาลองอันเนี้ยเอ่อที่สัมผัสได้คือ
แล้วมันไม่กระตุก
feeling ของการการเหยียบต่อเกียร์
ครับ
เหมือนเดิมนะคือมันไม่มีผลกับเกียร์อ่ะทุกคนแบบบางทีมันเกียร์กระตุกหรือเปล่ามันจะปุ๊กปักปุ๊กปักเปล่ามันมันไม่มีนะรถก็วิ่ง smooth เหมือนเดิม แต่ feeling อ่ะของพี่อ่ะเอ่อศูนย์ไปร้อยอ่ะมันไม่ลองรอนาน
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยเหยียบปุ๊บมาอ่าได้ยินจากเสียงเครื่องเลย จากเมื่อกี้ที่เหยียบแล้วบอกว่าหน่วงถูกไหมอันนี้ก็เหยียบไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะแต่มันวิ่งคนละอย่างแล้วนะเอ
ลอง speed test นะครับลองลอง
อ เอามี speed test ด้วยเหรอ
ศูนย์ถึงร้อยไหม
Speed test ศูนย์ถึง
เอามี speed test ทำไมอ่ะเขาของก็เยอะจริงๆนะ
ครับ
เยอะ
นี่เดี๋ยวคุณใส่อะไรมาเยอะแยะนะอะ
จริงๆถ้ารีวิวเนี่ยผมว่าน่าประมาณหกโมงเย็นไม่จบ
เออ เออผมว่ารีวิวทั้งวันอ่ะเอาอย่างนี้ซื้อไปรีวิวเองกันแล้วกัน
เยอะ มันมีโหมดรถบรรทุกด้วยมีโหมดอะไรอีกมันมีเยอะครับ
เออโอ้โห อู้ตาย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 นะมีโหลดมีโหลดโหมดโหมดรถบรรทุกสาวด้วย
อ่ะเดี๋ยว
อ่ะไม่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จอด
อ่ะเดี๋ยวลองดู
<laughs> อ่า
ตอนนี้เราพยายาม
อันนี้เอาเราเอาโหมด
speed test
เอา speed test นะ
speed test เนาะ
speed test นะอันนี้ผมลองที่เอาเป็น
โอเค
D dog ปกติเริ่มศูนย์นะผมไปแล้วนั่นหนึ่งอ่ะพอไหม
ครับ ยังรอมันขึ้นสูง
เดี๋ยวต้องรอให้ จี พี เอส ขึ้นสูงอ่ะ
อ่าโอเคเอาละครับไป
เดี๋ยว
ผม kick down นะ
คันเร่งร้อยเลยครับ
นี่คันเร่งร้อยแล้วครับจมเลยครับจมแล้วครับสี่สิบครับห้าสิบ
สิบฟุตสามจุดเก้า
หกสิบครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าอ่าโอเคยกคันเร่งเลยครับอ่าหก
โอเค
โอ้
สิบฟุตก็รถที่วิ่งอยู่สามจุดเก้า
เฮ้ย
สามสิบเก้า
ร้อยเมตรวิ่งอยู่แปดจุดเก้า
เฮ้ยนี่มันแดกมีให้เห็นเลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ไม่ต้องไปสนามพี่
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ดีอ่ะมันรู้ว่าคุณทดสอบรถอ่ะคุณเห็นเลยเลยนะ
ทดสอบได้สองร้อยหนึ่งเมตรสี่ร้อยสองเมตรได้เลยครับ
เออ เออใช่เลยอ่ะอันนี้ดีดีดี
มารถที่วิ่งแปดจุดเก้าโหไม่ไม่แรงอ่ะสู้เบนซ์ผมไม่ได้
ไม่แรง
อายอายเขานะอายนะอย่าไปพูดเลยโอ้อย่าขยี้ดิโอ้เอาแค่แบบพอรู้เฮ้ยโอเคอันเนี้ยมันเหมาะเลยกับน้องๆที่ชอบนะที่แบบว่าไปซ้อมรถแล้วอยากรู้รู้ว่ารถตัวเองเนี่ยต้นจัดรอบจัดแบบไหนหรือว่าไปรีแมพมาแล้วเนี่ยมันมีค่าเปลี่ยนแปลงไหมอันเนี้ยโกหกไม่ได้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือโกหกไม่ได้นะครับ
เป็นไกด์ได้นะครับเป็นไกด์ได้
ใช่มันคือ
ไว้ทำช่วงล่างเงี้ยก็เอาไปเทส
อือหือนะครับอย่างนี้ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ถ้าเอาแบบหลักความจริงๆเลยนะถ้ากล่องคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยสำหรับพี่มองนะครับสำหรับคนที่เป็นครอบครัวหรือว่าผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
มันปลอดภัยในการเร่งแซงเวลาคุณเดินทางต่างจังหวัดคุณจะแซงรถให้ขาดเนี่ยคันเร่งเนี่ยสำคัญนะฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ ช่วยได้
ความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยคันเร่งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับสุดยอดเฉียบ